색, 별.
เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในซักคากิ SK นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น All Star tower defense กากไปเทพกันต่อ ก็ใน part นี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะผมหายไปนานมากๆนะผมหายไปประมาณ เท่าไหร่นะ2 สัปดาห์ได้นะได้นังกันเลยทีเดียวได้มั้งได้มั้ง ก็นะใน part นะผมก็ได้เป็นตัวลูเคียมานะผมซึ่งก็นะ ผมได้มาเพราะผมใส่โค้ดแล้วก็ผมได้รู้ว่าหลังไมค์ผมเล่นไปนานมากผมหลังไมค์คือได้ตัวเยอะจัดๆนะผมได้เออร์วินมาด้วยนะเผื่อใครไม่รู้มันออกตู้เมื่อวานนะผมก็เลยไปสุ่มจัดเต็มให้มันหน่อย แล้วก็ได้ทาราระโอ้โหเยอะนะเยอะบอกคำเดียวเนี่ยก็เยอะอะหลายอย่างเลยอะ ก็ขออภัยที่ผมไม่ได้อัดนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเล่นนะในช่วงเช้าผมจะทำธุระนะผมส่วนช่วงค่ำๆผมจะ เริ่มทำการเล่น All Star นะมันจะไม่สามารถอัดได้ช่วงค่ำ แต่ตอนนี้เป็นเวลาเช้าซึ่งผมว่างนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมหรือเปล่าวะวันจันทร์เป็นวันหยุดอะ นั่นแหละโอเคนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีตัว Orange Hand นะผมซึ่งผมก็วันนี้ผมกะจะไปเก็บ story นะแต่ ก่อนหน้านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำตัวหนวดดำกันก่อนนะครับใน part นี้นี่ หนวดดำนะฮะโอเค ซึ่งเราขาดตัวอีกประมาณนิดนึงนะผมนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวไปลงด่านอาราบาซ่าเอาครับผม ตอนนี้ตัวด่านอันนี้ก็ยังไม่ออกมานะไม่เป็นไรนะ ซึ่งผมก็ได้พ gem มานิดนึงนะเอามาเพื่ออะไรอ่ะ มี gem นิดนึงเอามา จากโค้ดนะนั่นแหละโอเคเดี๋ยวผมจะไปลง story นะครับผมไปทำการ ทำหนวดดำกันเลยดีกว่านะครับผม อ้าว inventory full ไม่เป็นไรนะเพราะว่า ผมมี gem ผมไม่ได้ใช้ gem แล้วนะตอนนี้คือไม่ได้สุ่มเอาตัวอะไรแล้วนะ <coughs> เยี่ยมไปเลย ใคร โอเคครับเราจะเล่น story นี้เลยครับเอาว่านะครับผมเดี๋ยวพอผมทำหนวดดำได้แล้วหรือว่าตู้รีผมจะกลับมาอีกทีนะครับผมโอเคตัดไปกันเลยจุ้ย โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ลง story เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ นั่นแหละ คือผมลงแค่รอบเดียวนะย้ำว่าผมอัดชื่อผมลงแค่รอบเดียว มันตันเลยเว้ยเฮ้ยผมงงเลยอะ ไม่เป็นไรมาจัดไปวัยรุ่นรัสเซีย ครับเราทำการ Evolution ได้โดดดำมาแล้วแอปไปหนึ่งทีฮะ โอเค นี่ครับผมก็ตอนนี้ตู้ก็ยังไม่เรียนนะก็ดงดีอะครับผม ซึ่งก็ตอนนี้ได้ดวดดำมาแล้วนะครับผมก็จะต้องเอาเจ้าโทโรกิ ออกก็ได้นะแล้วเราก็จะเอาหนวดดำเหมือนแทนก็ได้นะผม คือรู้ว่าตอนนี้ต้องเวลประมาณ50นะผมแล้วเดี๋ยวผมน่าจะขออนุญาตลง story แบบ ยาวๆไปเลยนะครับผมจะน่าจะไปลงยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอลงสักเวล50เสร็จนะน่าจะไป ลงพวก trial อะไรประมาณนี้อีกทีนะครับผม ซึ่งถามว่า story ผมอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้หลังไมค์ไปด้วยก็ village แล้วนะครับคือผมส่งตู้วายแล้วนะครับผมนี่ ก็จะมาลง story village ไปเรื่อยจนกว่าผมจะเวล50แล้วจะได้ปลดล็อกช่องนี้นะครับผมโอเคงั้นไปกันเลยจุ้ย โอเคตอนนี้ผมก็เวล50ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะสงสัยว่า คือไม่น่าสงสัยเราก็ไม่น่ารู้นะคือผมอัดตอนกลางคืนทีคือผมติดเกนชินนะผมก็เลย ขี้เกียจปั๊มเวลแล้วก็มาปั๊มตอนกลางคืนนะครับก็เลยเนี่ยปั๊มได้มาจนเวล50แล้วแล้วเราจะไปลง Infinity กันนะครับผมจะใช้เป็นตัวOrange Hand เหรอ Orange Head Orange Hand แล้วช่างมันเถอะ นะครับผมแล้วผมก็จะเอาบูมาเซเบอร์ไปนะผมแล้วผมก็จะนำอีกตัวนึงก็คือเออร์วินไปเลยนะผมนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเซตก็เอาไปลง Infinite นะผมนั่นแหละ โอเคแต่ผมไปลง Infinite กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งผมจะตัดไปตอนแบบ damage ผมมันตึงๆก็เลยนะโอเคไป เอาล่ะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ลง Infinite นะครับผมถามว่าทำไมไม่ได้ลงเหรอเดี๋ยวก็จะมีคนมาด่าเอ้ยทำไมไม่ลงทำไมไม่ลงใช่ ดูดิ มาดาระอันนี้คือในรหัสหลักผมมีแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้รีวิว ตัวรีวิวนะแต่ผมจะน่าจะต้องพักเรื่องการรีวิวพวกตัวละครไปก่อนนะครับคือผมได้มาดาระมาแล้ว คือชอบแมนซึ่งนะครับผมตัวมาดาระนะผมได้มาเนื่องจากผมไปซื้อมานะครับผมย้ำว่าซื้อนะครับผม ไม่ได้ให้นะหลักนะย้ำไม่ได้ให้หลัก20 วอลผมมันไปแล้วนะคือผมไปซื้อมา15วอลแต่ผมให้เขาไป20วอลนะครับผมเพราะผมอยากได้มากนะผมอยากได้ด่วนๆนะ ซึ่งบอกเลยนะกว่าจะหาแบบคนว่างๆนี่แบบยากมากๆนะกว่าจะหาแบบ พวกคนที่แบบเขาไม่มีคนมาจองแล้วยากมากนะมาดาระเนี่ยคือโดนส่วนใหญ่โดนเหมาหมดทั้งแล้วนะ ทั้งแล้วทั้งนั้น ส่วนใหญ่โดนเหมาหมดแล้วนะผมโอเคก็ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะไปลง Infinite นะผมไปลงกันเลยนะครับ ซึ่งแต่ผมคิดไปคิดมาแล้วผมคิดว่าผมน่าจะไม่ตัดไปตอนที่ damage มันจะ max แล้วนะผมว่าน่าจะลงให้ท่านผู้ชมดูไปเลยนะผมมารีวิวมาดาระด้วยเลยนะผม ซึ่งน่าจะตึงพอสมควรเลยนะมาดาระโอเค เดี๋ยวไปลง Infinite กันเลยดีกว่านะครับผม เข้ามาเลย โอเคนะครับผมเราจะไปลง Infinite ในด่านนี้นะครับผม เอ้ยลืมเปลี่ยนตัวเกือบแล้วไง นี่มาดาระเรานะผมฟีไปเลยนะไป โอเคเดี๋ยวเรามีพวกขยะไหม คือเกลือ แหลกแหลกแหลกมันแหลกวะ นี่ขยะนะ โยนไปแล้วขยะพวกขยะ เรานี่เก็บไว้นะเผื่อทำตัวตึงๆได้นะรูโตะนี่เก็บไว้ซาสึเกะนี่ฟรีทิ้งแม่งเลยนะ โอเคเทนเทนก็ไปนะผม เห็นนะผมแหลกเขาแหลกจังวะเฮ้ย ผมรู้สึกมันแหลกๆมากนะที่นี่อาจจะนานๆหน่อยนะผม โอเค โอซบอะเหลือไหมโอซบเหลือเพียบเลยนะโอเค เอาไปนะผม แปะปึ๊บนะผม มันจะได้ damage ประมาณราวๆ 1B ได้นะผมลองเอาไปแบบบับเบิลวิดแล้วนะ คือเยอะเลยนะ เชียร์ตอนนี้ก็ฟรีไปนะผม เทียบต่อไปเดี๋ยวเราจะมาอีโวตีพีดูนะน่าจะพอทำ6ดาวอีกสักตัวหนึ่งนะถ้าผมคิดไปนะ โอเค ตัว ต้องทำอีกทั้งหมด2ตัวนะ โอเคต่อไปนะเราไปอีโวกันแบบยาวๆเลยนะ โอเค โอเคนะต่อไปเรามาอีโวเป็น6ดาวกันโอ้โหเป๊ะเป๊ะนะ เป๊ะเลยนะผมโอเค ได้ไปที่ร้อยต่อไปเรามา ฟีด มอดาระกันดีกว่านะครับซึ่งอะไรอ๋อ ซึ่งตัวมาดาระผมในรหัสก่อนของผมนะผมมัน คือรหัสของผมมันเลเวล80ซึ่งมันปั๊ม damage โคตรดีนะคือดีจัดนะผม โอเคซึ่งนะครับผมก็น่าจะไม่ได้ซื้อตัวอะไรมาใช้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเอามาฟีดให้หมดเลยนะฮะ ไว้ด้วยไป บอกเลยทำมาหากินสบายแล้วแบบนี้ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะ ฟีดยังไงนะผมลืม เอาพวกตัวนี้ไปฟีดด้วยเลยก็ได้นะ ปึ๊บ เงียบ รอไป นะฮะ แปะโอเคหมดละ ต่อไปนะเดี๋ยวฟีดเพิ่มได้ไหมขอด้วยดิฟีดเพิ่มได้ไหม เอาว่านะอดใจไว้ก่อนดีกว่านะผมอ่ะด้วยจะเอ็ดพอนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการเอาลงมาจุติเลยซึ่งของผมมันมีออฟไฟอ่ะ พอไงดีมันมีพวกออฟอ่ะมันก็เลยลงง่ายนะครับ ซึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่าออฟไฟมันต้องเวลเท่าไหร่นะครับที่จะสามารถไปได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะครับ ซึ่งเราต้องไปที่ trial ใช่ไหม เอ้ย ไปไหนเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นช่วงเทศกาลนะ แต่ผมก็ไม่ได้เอาหรอกครับ ไอ เจ้าตัวอะไรนะมันชื่อว่าอะไรอาโอคินะครับ หรือว่าเรียกคุซันนะครับ ผมไม่เอานะครับ ว่าคุซันผมรู้สึกว่ามาดาระดีกว่าเยอะเลยนะผมคุซันก็เหมือนคีระตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมขี้เกียจทำนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นที่สองได้จียาวเนี่ยผม โอเคนะไปยาวๆนะ trial raid นะ raid ถึงยัง raid 1ถึงแล้วนะผม ซึ่งก็ยังไม่ได้ลงสักอันเลยนะผม ตอนนี้ก็ ลงไปเรื่อยนะ challenge นี่เวล60เวลเท่าไหร่อ่ะ68แล้วก็ตรงนู้นเวล75ใช่ไหมchallenge 75จริงด้วยนะโอเค ลงไปเลยนะ ไม่ใช่ เราจะเอาตัวบาราระไปปั๊ม damage จะเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งก็ไม่มี orb ก็คงจะไม่น่ามีอะไรนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะโอเคไป let's go รับพวก ยูด้วยนะแล้วเราก็มาดูนะที่ป้ายเขาถึงไหนละก็ยัง99เหมือนเดิมนะ โอเค ไปนะลง infinite กันเลย โอเคนะซึ่งมาดาระก็ถามว่าดีไหมนะมันก็เหมือนนารูโตะที่ตีแอร์ได้นะอันนี้เท่าที่ผมคิดนะมันคือนารูโตะที่ตีแอร์ได้นะ ซึ่งราคามันก็ใช้ได้อยู่เลยนะครับ แต่ก็ถือว่าผมดีนะที่ผมยังมีเออร์วินอยู่นะมันก็เลยยังพอ boost damage ได้หนักๆจ๋าๆอยู่นะ โอเค เดี๋ยวว่าถ้าผมจะขออนุญาตนะเก็บตังค์ไปเรื่อยจนกว่าผมจะได้มาดาระก็แล้วกันนะครับผม ซึ่งมันใช้เงินในการวางตั้ง 5,000 เลยเดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบ นัวๆสั้นๆจะให้ทุกคนได้รับฟังแบบกระชับเลยนะโอเคไป แต่ตอนนี้คือเอาน้ำแป๊บนึง โอเคไป โอเคแล้วทุกคนตอนนี้ก็ เราจะมาอัพมาดาระกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำการยีจะนี้ก่อนนะ มาดาระนะครับผมมันจะมาตัวนี้นะครับผมมาอัพไปเลยครับผม ขั้นแรกนะครับผมใช้เงิน4,500นะครับผม ผมจะอัพไปแบบดูภาพรวมเลยนะมันใช้เงินประมาณ1,200,000ได้ประมาณนั้น อัพไปจนถึงขั้นประมาณ ขั้นที่7นะครับผมขั้นที่7มันจะเริ่มเปลี่ยนท่าแล้วให้เรากดอัพไปเลย โหตีโคตรกว้างนะบอกคำเดียว มันจะตีแบบนี้นะผม ส่วนถ้าเป็นแบบนี้นะคะถ้าเป็นแบบนี้ไม่อัพเนี่ยมันก็จะเป็นการใช้คาถาโจมตียักษ์นะไม่มีอะไรนะถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นการใช้ซูโอมาโจมตีซึ่งโคตรโกงนะ ต่อไปนะอัพขั้นต่อไปนะอัพไปเรื่อยนะจนถึงขั้นประมาณขั้นที่4นะ บนขั้นที่14เราจะต้องใช้เงิน350,000นะครับมันจะเปลี่ยนท่าเป็นซามูไรชูริเคนเอ็กซ์โพชั่นมันจะตีแอร์ด้วยนะครับผมแต่คันนี้ damage ก็อยู่ที่1,200,000นะครับก็แรงพอสมควรนะครับมันก็คล้ายๆกับนารูโตะนะครับที่สามารถตีแอร์ได้นั่นแหละครับผม ซึ่งเอฟเฟกต์ก็จะโคตรเท่บอกคำเดียว เท่จัดอะ ซึ่ง damage ผมไม่สามารถดูได้นะโปรแกรมอัดบังอยู่อ่ะ โอเคนะใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม damage เท่าไหร่นะครับผมโอเค ต่อไปนะครับผมเอฟเฟกต์ก่อนเลยนะไม่ไหวแล้วนะฮะ โอเค เราจะมาวางตัวมาดาระกันเลยดีกว่านะผมมาแล้วเราจะวางตรงนี้นะผม โอเคนะผม วางไปเลยนะครับ เชฟเลยแล้วเราจะมาวางเออร์วินกันต่อเลยดีกว่านะครับผม นี่เราจะวางแบบนี้นะผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเออร์วินมาวางตรงนี้ ปึ๊บ วางเออร์วินนะแบบนะ เดี๋ยวผมน่าจะเริ่ม buff เลยแต่ตอนนี้ผมจะมาวางหมดดำมันก่อนนะผม ปึ๊บ up ไปนะผมคือผมน่าจะ up ให้เต็มเลยดีกว่านะครับ infinite เลยก็ up ให้มันเต็มไปเลยนะหอมปากหอมคอไปเลยนะ up ให้เต็มไปเลยนะ เห็นนะผม ก็นะเราก็จะได้ประมาณนี้นะโดดดำ3ตัวใช่ไหมต่อไปเราจะมาวางโดดดำเพิ่มอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับผม เห็นนะผมอัพไปนะต่อไปเราจะมาวางตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อัพไปนะผมแล้วก็เราจะมาวางตรงนี้อีกตัวหนึ่ง นะฮะ เห็นนะได้ประมาณนี้1 2 3 4 5 6 6นะผมแล้วก็เราจะมาวางตรงนี้ อีกเป็น7นะผม ตรงนี้นะ เจ็ดโต๊ะไปเลยนะ ต่อไปเราจะวางตรงนี้นะจุดหนึ่งนะให้เป็น8นะครบแล้วนะผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาอัพมาละอะไรอีกทีนะผมตอนที่มันได้ damage เรียกว่าไม่ใช่ได้ damage เรียกว่าได้จะจบเกมแล้วนะใกล้จะจบเกมแล้วนะโอเคไปกันเลยจุ้ย เอาล่ะครับผมตอนนี้ก็บอกว่าใกล้จะแตกพ่ายเรียบร้อยแล้วนะ damage ก็ 5B ได้มั้ง กี่ B ไม่รู้อะดูเอาอะดูเอาเองก็แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวคือคนที่น่าจะเห็นก็น่าจะรู้แหละว่ากี่ B นะซึ่งตอนนี้ก็ buff ไปก่อนนะครับผมยาวๆไปนะครับ ตอนนี้มาแล้วผมก็ตีได้แบบรัวๆเลยนะครับ ได้ก็จะเด้งโคตรรัวเลยนะนั่นแหละ ครับตอนนี้ก็ปล่อยมันตีไปเรื่อยนะครับ ปึ๊บนะโอเคเรื่องมันก็แบบ14 ล้านแล้วโคตรเยอะเลยอะ มาแล้วผมก็ buff ให้มาแล้วแล้วก็ตีรัวไปนะคือถ้ามี orb ไฟจะได้มีประมาณ4 ล้านเลยนะ ย้ำนะถ้ามี orb ไฟนะโอเคตอนนี้มันใกล้ตายแล้วนิดเดียวตายไหม ตายไหม ตุยไหมตุยเฉยเลย โอเคนะเดี๋ยวเรามาบิ้วกันต่อดีกว่านะผม คือมาระก็คือ นารูโตะนะที่ตีตัวแอร์ได้นะอันนี้สำหรับผมนะ ตีอึ๊บอ่ะโอเค ครับแล้วก็ ปล่อยมันนะโอเคบัฟต่อนะผม โอเคจบแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนะตอนที่อยู่ล็อบบี้เลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย่เดี๋ยวคนถือไปเอาครับผม โอเคแล้วมาไม่ต้องสนใจนะโอเคผมได้มีประมาณ 5.2B นะครับผมก็เยอะอยู่นะผมซึ่งตอนนี้ก็ตู้รีนะครับก็ตัวนี้เข้าตู้อะเข้าดิ แล้วเข้าตู้ อ๋อขยะ <laughs> ขยะขยะนั้นเลย โอเคซึ่งก็ได้อะไรมีประมาณ 5.2B ได้โดยประมาณนะครับโอเคเราจะกดรับจิมกันไปเลยนะครับผมโอเค ผมใช้ประตูตัวคลิกนะครับมันก็น่าจะนานอยู่นะผมว่า ซึ่งเยอะโคตรๆนะเยอะมากๆนะ คือน่าจะเยอะสุดๆเลยอ่ะ โอเครับไปยาวๆนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมรับแบบ gem แบบ real time แบบยาวๆไปเลยนะครับผมโอเคไป โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ รับจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งก็นะครับผม ก็ใช่ได้มา12,000 gem นะครับผมก็จะเอาไปทำอะไรก็เดี๋ยวไว้เรื่องก็ได้นะผมว่าน่าจะเก็บไว้สุ่มคีระนะครับผม ตอนนี้ก็นะครับน่าจะถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ในคลิปนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่นะ EP ที่3นะครับผมก็มาค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะ ไม่ไกลหรอกแต่ EP 3นะครับ คือผลตอบรับจาก EP 2กับ EP 1นี่แบบโอ้น่าภาคภูมิใจเหลือเกินนะยอดวิวนี่มัน up เลยนะจากช่องผมนะจากประมาณ 10-20 วิว ตอนนี้มัน70ถึง100 วิว คือของโคตรดี ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ กดติดตามกดไลค์นะครับผม ก็นะครับตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าสู่100ไลค์กันนะครับผม เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่100ไลค์ผู้ผิด100ไลค์มันโคตรยากเลยนะ วันนี้คลิปนี้ผมขอสัก3ไลค์ก็แล้วกันนะถ้า3ไลค์เดี๋ยวผมจะคลิปต่อไปให้เลยโอเคไหมเออโอเคโอเคโอเคก็นะครับตอนนี้ช่องเราก็ใกล้จะ100 sub แล้วไหมยังไม่ใกล้นะก็ฝากติดตามด้วยขาดอีก40 sub นะครับโดยประมาณนะ40 sub นะครับก็จะ100 sub แล้วนะครับผมก็กดติดตามกันเยอะเด้อเอาว่าถ้าสำหรับคลิปนี้คงจะคลิปนี้นะครับก็เจอกันที่หน้านะครับผมสวัสดีครับเย่ bye ตุ๊ดตุ๊ด